ฉลาดมาก ให้กอดก็กอด ให้เอาตังก็เอา มาต่อกันที่คาเฟ่ Elephant ครับ ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟที่มีช้างให้ดูให้ถ่ายรูปด้วยครับ นี่บรรยากาศด้านในเข้ามาเจอเคาน์เตอร์ครับ ซื้อกาแฟก่อนขั้นแรก นี่ด้านนอกจะเป็นร้านอาหารครับ ด้านในก็จะเป็นคาเฟ่ซื้ออาหารช้าง แล้วก็เข้าไป เอาไปให้ช้างได้เลยครับ
ใช่ค่ะ
ซื้ออาหารแล้วก็เอาไปให้ช้าง ตะกร้าละ100 บาท นี่ฮะช้าง เขาก็ไม่กลัวเลยเนาะนู่นอีกเชือกหนึ่งหอบตะกร้ามาหนึ่งใบ เพื่อไปให้พี่ช้างของเรา มีเพลงลิขสิทธิ์จะเข้าไหมเนี่ย นี่พี่ช้างของเรา นู่นไอตัวน้อยอยู่นู่น ตัวเล็กตัวน้อย
小的小象，好可爱哟。
เฮ้ย ไอช้างน้อยตุมุตะมิเขาก็ชอบเล่นน้ำชอบเล่นน้ำของเขา ชื่ออะไรไม่รู้เนี่ยเอาไหมฟักทองไหมฟักทองไหมเอาฟักทองไหมนู่นตัวน้อยมาแล้วตัวใหญ่รอตัวใหญ่รอ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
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 ชื่ออะไรไม่รู้ครับเนี่ย
ชื่อโมนาครับ
โมนาโมนาเอาฟักทองไหมโมนาน้องโมนาและลูกน้อยของเขา
มา
โมนา
โมนาบน
หยิบมาเลย
บน
เร็วๆ
มาบนบน
นี่ให้เขาหยิบเอาเองครับ <laughs> ได้ไหม มุน โอ้ทีละเยอะเลยเหรอ
ถ่ายรูปนะครับเดี๋ยว มามา มาไปหอเขาจ้ะ
มาเร็ว
มาเบนมา จับ จับบนบนเสียง
ฉลาดมาก ให้กอดก็กอด ให้เอาตังก็เอา
บน บนสวัสดีค่ะบน
ฉลาดอ่ะ
บน
เนี่ยครับที่นี่ที่แม่แตงครับอยู่ติด ถนนเลยครับถนนใหญ่เลย ท่านใดที่มาแม่แตงอย่าพลาดนะครับ Elephant Cafe ที่นี่จะมีช้างอยู่ 1 2 3 4 4เชือกกับตัวเล็กๆเนี่ย เจ้าตัวเล็ก
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดี สวัสดีค่ะ
น้องเล่นน้ำอยู่เห็นไหม
ไอ้ตัวเล็กตัวเล็กอยู่นี่
ตัวเล็กชื่ออะไรนะครับ
เจือจุนครับ
เจือจุน น้องเจือจุน
เนี่ยพ่อแม่เขาได้เลยครับ
แสนรู้ครับนิสัยดีมาก
สวัสดีค่ะก่อน
แล้วก็เชื่องด้วย กินฟักทอง ตัวเล็กกินนม ตัวเล็กๆเพิ่งน่าจะเพิ่งคลอดได้ไม่กี่วันนะมั้งเนี่ย น้องเจือจุน
มานี่เลยครับ โอ้ตัวเล็กอาบน้ำครับ
ไอหมูเด้งน้อย
กวินไม่เห็นให้อาหาร
เนี่ย
ก็กวินไม่ให้ กลัวทำไมแม่ก็กลัว
สวัสดีค่ะโยม โยม เจ้า
เอ้ยตัวนู้นมาแล้ว
เอาแค่มา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
จุกก่อนเอาดังๆของแก้ก่อน
ตัวใหญ่ก็มา
小象的鼻子好小啊！
ไปนู่นแล้ว
มามามา มามา มา
เน่ตัวนั้นไม่มีคนเดินไปหาเดินไปหาคนเองเลยฮะตัวนั้น อย่าลืมนะครับ แม่แตง คาเฟ่ Elephant ครับ ห้ามพลาด พาเด็กๆมาเที่ยวมาดูช้างกันครับ
เจจูนไหนลูก ค่ะรู้ละรู้ละเดี๋ยวก่อนนอกเดี๋ยวก็กิน